ได้แล้วเนาะ ไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้น จะถือไม้เปล่าหรือไม่เอา อ่าเนี่ยอ่ามาอยู่ตรงกลางได้เลย ตรงกลางเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เมื่อกี้แบบว่าแนะนำตัวสั้นๆไปก็อาจจะยังไม่รู้จักกันมากพอนะคะ ก็ขอแนะนำตัวเป็นทางการอีกรอบหนึ่งนะคะ ชื่อเอลนะคะ เป็น Candidate ซี จี เอ็ม รุ่นที่ สี่ ค่ะ ใช่ ก็ฝากทุกเออฝากเอลในทุกคนด้วยนะคะ ก็เอลเนี่ยภาษาไทยขอบอกก่อนเลยว่ามันเป็นตัวเอลนะคะ แต่ว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันมาจาก anything else ที่แปลว่าอะไรก็ได้นะคะ ก็คือจะเรียกแบบไหนก็ได้เลยใช่ ก็พอแบบว่าเรามีน้องวาเลนไทน์ใช่ไหม ก็มีเอลในวันคริสต์มาสเหมือนกัน เออ ใช่ แล้วพอคริสต์มาสก็อะไรต่อ ต้อง Kiss Me ทุกคนรู้จักเพลง Kiss Me กันไหมคะ
รู้จักครับ
รู้จักค่ะ
แหม แหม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 
โอเค งั้นทุกคนช่วยกันลอง Kiss Me ได้ไหมคะ รวมถึงพี่เอ็ม
เอาละ
ซี ด้วย
เอาเอาครับเอาครับ
ไม่กดดันนะแต่เซมบัสยืนดูตรงนี้
เอาเลยเอาเลย
ได้
ได้
ได้อยู่แล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวทุกคนช่วยร้องเพลง Kiss Me กันนะคะ โอเคไหม
ท่อนไหนท่อนฮุกท่อนฮุกท่อนฮุก
ร้องได้กันหรือเปล่า ได้เถอะเนาะ
ได้นิดหน่อยได้นิดหน่อย
อ่ะโอเค ถ้าพร้อมแล้ว โอเยนะ โอเย โอเย แล้วค่อย Can you kiss me นะ โอเค ไม่ใช่เพลงเก่าเกิน หนูเกิดไม่ทันโอเยโอเยเลยโอเยเลย อ่ะ พร้อมเนาะ พร้อม หนึ่งสองสามโอเย เฮ้ย เอาหมุนเยอะจัง มุกเนาะ
เอาไปเอาไป
อ่ะ Baby Can เลยดีกว่า ถ้าโอเยนี้อาจจะไม่ได้ไม่ได้โชว์ละ อ่ะ โอเคสามสี่ Baby can you kiss me kiss me ให้ฉันนั้นได้รับรู้สักที ความรู้สึกในหัวใจที่มี ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Baby can you show me how you feel Just so that I know that this is real Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม ไปตึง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 
จังหวะกลองไม่เหมือนกันสักที
ไอ้หวานมันเต้นดีกว่า
ไป I can see those glimmering eyes Baby what ain't trying to hide Feeling for me, isn't it true? Baby, can you please just let me know
ชาย พี่
tonight
ชายเอ้า
Baby kiss me kiss me ให้ฉันนั้นได้รับรู้สักที ความรู้สึกในหัวใจที่มี ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Baby can you show me how you feel Just so that I know that this is real Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม ให้รู้สักที เลิศมาก ฝากความรู้สึกนิดนึง
โอ้ยพี่บีเลิศนะเอาเอาความรู้สึก
อ่ะรู้สึกยังไงบ้างได้โชว์แล้ว มีอะไรอยากฝากหรือว่ารู้สึกยังไงบ้าง อ่ะบอกสักหน่อย
ก็เหนื่อย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยแล้วแข็งแรงเอามา
ตื่นเต้นนิดนึงค่ะเพราะว่าคนเยอะมากเลย ใช่ ดีใจนะที่ได้แบบว่าได้มาเจอทุกคนนะคะ แบบปลื้มปิ่มมากที่แฟนคลับเยอะขนาดนี้ แต่ทุกคนเอ้ยมาเชียร์เอลกันหรือเปล่า
น้องเขาเพิ่งเจอหนูไอพี่เขาเพิ่งเจอหนูวันแรกลูก เดี๋ยวหลังจากนี้เนาะหลังจากนี้มาเชียร์กัน อ่าโอเค
ก็ฝากด้วยนะคะเอลนะคะ
อ่าขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยค่ะ อ่ะโอเค